สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง พังอุ้มบุญ มื้อนี้มากินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าว มีหลายอย่างค่ะกับข้าว เดี๋ยวใส่เบิ่งนี่ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือ
มกบ่ได้
อันนี้หมกปลาเด็ก แม่ค่ายก็เอามาหมกค่ะ ล้างแล้วก็เลยมาหมกค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้ ปลาเจ้า
มัม
หึมัมโอ้มัมมัม ลืมไปค่ะพี่น้อง กินกับพริกผง
เจ้า
ปลาเจ้ามันต้องเป็นตู ตูปลากระซิวเพิ่นนี่ค่ะอันนี้มัมค่ะ เอาพริกผงใส่บะ
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องพุ่นค่ะลูกสาว
กินข้าวสวย ง่ายตาเหลียก เออหิวข้าวเดี๋ยว อยากแล้วอยากแล้ว
อยากกินทันตัว มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ยังเดี๋ยว
กินข้าวค่ะ กินข้าวนำกัน นี่
มา โอ้ยปวดคอ ซุปบะเขือ
ผักอันนี้ก็เจียวเสร็จเจียวกับซุปบะเขีย
เห็นบ่
แน่ก็ลองกินเบิ่งว่าเนาะ
เจ้าชิมแล้วบ่
เออ เนาะ ผักสวย
สินะ
ลองกินเบิ่ง เสียบนะ บ่เสียบ
กินข้าวสองตายายพี่น้องเอ้ย โอ้โหไม่ ลูกปะไปบ้านแล้ว
เอาเดี๋ยว ปลาเด็กเสร็จก่อน
กินกับไปเลย
แซ่บนะพี่น้อง แซ่บ
มันจะไปเลยบ่ต้องกินหลับงัวมันแซ่บแม่ง
นะพี่น้องไปนั่งนั่งก่อน
ยังไง
อย่างขึ้นบน
ผมเพิ่งมีหมองนั่งเนาะ เขาขึ้นเหนียวแต่เจ้า
ข้าวเย็น
เนี่ย
แม่
ยืนยังสิยืนคักเนี่ยแข็ง
เขาอุ่นรอบสองเนาะ
เขาเอิ้นวันอันนี้พูด เบิ่งติดมือติดตีนไปเบิดมันสิใหญ่ไปหนาอยู่หรอก
เขาอุ่นรอบสองแซ่บ แล้วประเดี๋ยว มันจะขึ้นไป
ปลาแดกมันมี มันเป็นตอนแบบนั้นคือบ่
ปลาหมักบ้านเป็นดี
บ่
บ้านเป็นปลาแดก มาปิ้ง หมกปิ้ง มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง หม่ำนี่ก็แซ่บ
ผักหลายมีประโยชน์
สิได้ซื้อในผักมาใส่ เขาสิกิน เราก็กิน
เรื่องเกิดง่ายแล้ว
หมดงานก็งาม
ไก่หนัก
ดินมันงาม
ดิน
แล้วพอมันแห้งมันก็ชุ่มดี มันก็เหี่ยว ก็เขาปลูกมันขึ้นมันไกล มันไกลคน คนนั้นคนนี้หมดมันก็ชุ่ม
ชุ่มเสมอเนาะ
สมชื่อข้าวเหนียว อุ่นรอบสองเหนียวแห้ง
พี่น้องมา เฮ้ย กินข้าว
พี่น้องมีตังค์ เพื่อนมีตังค์ ตังค์ พูดเพื่อนมา เอาท่านเห็น
นั่นก็
เข้ากันดี
ซุปหน่อไม้เนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้คนเฮ็ดผัดไทยให้ว่าเนาะหมองสร้างอยู่แม่
ยังพ่อใหญ่
ขอมาขายผักดอก
คือขั้นสมพักในเพียงเจ้า
เออ เออคือซอยแน่นั่งเลย
ผักอีหยัง
มา ซาเศร้าก็บ่ทันได้ขายจักอันเดียวมันสวยขาดบ่ละมาเลย
เฮ้ยไปตัด อ๋อ
บ่กัดดอกพ่อใหญ่
พี่
กำเท่าใด
กำมาสีบ
ผักอีหยัง
ผักไอ้กาดเขียวนี่แหละ
ขายขันสมนะ
ขั้นส้มเลยบ่ เออขั้นชมเลยนะครับ
กำละ10 บาท
เออกำละ10 บาท
หนูเอาไว้ขันสม
อืม มันก็ต้องผัด
เอาจัก40 บาทพ่อใหญ่
ครับ
มันสิบ่น้อยติ
โอ้
หลาย
เอา 50 บาทนั่นละ
กินข้าวเหนียวบ่กู
เอา50 บาทก็ได้
จะได้แขกหลายบ่
บ่มีเขตดอกพ่อใหญ่
ที่
บ่มีดอก
เอาเงินพ่อใหญ่บ่มีเงินบ่
มันหลุดแน่ หลุดออกจากนั่น
โอ้ผักงามจังพ่อใหญ่
เออปลูกอยู่สวนนั่นแหละ
เนี่ย
เออ
พ่อใหญ่อยู่บ้านใด
นั่นพ่อย่องนี่จำพ่อใหญ่บ่ได้บ่เยอะไปขายเที่ยน้ำมันอยู่แถวพัทยา
เออ แม่นบ่
เออ
อืมพอดีละช่วยกัน
หลังกี่ก็อยู่พัทยาวันอยู่
อยู่แถวไหน
ไปทั่วน่ะไปไอ้แลนน้ำตามแข่งตามก่อสร้างอะขายเสียน้ำมันสมัยตั้งกี่
เติมน้ำมัน
เออนี่พ่อของโจ
มันไม่ได้ของเขาเลย
เฮ้ยเจ้าบ่มีเงินเอาเงินมาเบิ่งมันจะแบ่งอันนั้นให้
มันหลุดเมิดพักก็ได้ยางมันหลุด
อืม
สิออกมัดใหม่กัน เออ
เอานี่ตา มากินข้าวนะผม
เอาเลยครับขอบคุณอะไร
ครบบ่ล่ะ
ครบอยู่
โอ้ยเหรียญ
50 บาท เดี๋ยวนี่ละพอดีทอดเขา
สี่ ห้า อีกมัดหนึ่ง
เอาขอบคุณหลาย
ครับ
กินข้าวแล้วกันก่อน
เออโอ้เขาด้วยครับ
กินข้าวยัง
ว่าท่านได้กิน
นี่ไหม
เดี๋ยวนะโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ข้าวเหนียวกับนั่นเนาะ
เออจี
พอดีวะนี่
นี่
แซ่บ
ครับ
อู้คนเลยคนที่สวนฟางคน ดูดีก็เมืองพัทยาเสียสันไทยเลยมัน
อืม
โอ้ มีสถานไทยหมดเลย
อืม โควิดเนาะพ่อใหญ่
เออคนว่าติดโควิดขอ
พ่อใหญ่มาโดนละติ
มาโดนแล้ว
หาขายสัตว์
เออหายขายขายเสียอยู่คนตั้งกี่คนนี้
ไปญี่ปุ่นนะขายสาขาย
เดี๋ยวหน้าจอมถอกจอมเทียน
เอาใส่ยา ผักงาม
มาเลี้ยงงัวอยู่นี่
มันไม่ต้องหาดอกพี่เอาไว้นั่นละ
บ่เพิ่นสิปลูกเพิ่นของเพิ่นเพิ่นสิเอาไป
เจอ เจอ
เพิ่นสิมัดเป็นมัดของเพิ่
มึงเอาไป
เออ
นมันมัดเพิ่นหลุด
เออเออมันหลุดอันนี้เอาว่างไว้ให้
<laughs>
เดี๋ยว
แล้ว
เออ
นี้หากำ
อืม
โอ้โหงงเนาะ วัดแสม
ทำ10 บาทก็พอกิน
เออ
บ่คันใส่หยังล่ะเจ้า
กันใส่ถังตัว ดอง
เดี๋ยวใส่น้ำเข้ามาก็ดีแล้วเรื่อง
ลอง ผู้ ผู้แน่มักต้ม
บ่
ลวกกินกับนั่นก็ได้
ก็คั่นสุ่มตัว
เออติ
สมแซ่บ
เดี๋ยวไว้คั่นสุ่มได้นี่เดี๋ยวไว้หลายนี่
อืม
เฮ็ดสุ่มผัก
เพื่อไว้เพื่อยังจะสม
อืม
กินโดน
แม่น
มันก็ปน
มันสิป่นอะไรเนาะตากแดดไว้ก็ได้แม่นบ่
ครับ
อืม
บางคนก็จะตากให้มันนี่อ่อน
เออตากให้อ่อน
อ่อนจังไงก็ไม่ใช่
อืม มัน
กินข้าวกันเสียง
บ่ยากหรอกขอบคุณมันหลาย
มาทาง
มันมักหลุดใส่หัดยางนี่
อืม
ขี่รถก็รถวัยรุ่นขี่ยาก ขี่แห้งก็บ่ได้
ไปอยู่บ้านแถวไหน
อยู่โนนพะยอมนั่นเด้
อยู่หม้องไหน
อยู่บ้านแม่อยู่ร่มแหมไอ้ร่มแหม
ผู้ใดเนาะ
บ้าน
อยู่ทางไหน
อยู่เลยคลองไปทางพุ่นอีก
ทางบ้านทลาดติ
เออวัดศาลา
เออ น้อมโอ้
เออโนนพะยอมบ้านบ่อน้ำ
บ้านน้อยๆนั่นติ
เออบ้านน้อยๆล่ะครับ
ครับ บ้านที่สุดคลองพุ่น
เออวัดสุพรน่ะเคยไปอยู่หั่นบ่
โอ้เคยไปครับ
เออ
ไปบ้านแหสิ
อืม
โอ้สร้างมาตัวนี้ตาหักแต่ว่า
อืม
ได้ขายหลายละติพ่อใหญ่
ตาล่ะ
เออได้ขาย แน่อยู่ ตัวนี้ตัวผู้คือตัวแม่นี่
สร้างแม่ค่ะ
ที่หาวะ ออกเอาออกทางนี้ออกได้แล้วเนาะ
ครับไปเลยครับ
ไปได้อยู่ไปได้ทั่วเลยพ่อใหญ่10 บาทพี่น้อง พ่อกินอยู่เนาะ10 บาท
เออเราหดน้ำหมดตั้งหลายบาท
ได้หลาย <laughs> แล้วก็ปลูกเนาะ
อืม
ปลูกขาย
น้ำแล้วอยู่ไกลก็สบายเลย
น้ำสะดวกเด้ แม่ขายจะไว้ขั้นสุ่มคัน เฮ็ดสุ่มผัก ขั้นก็ต้องขั้น เอาน้ำออกก่อน บีบน้ำขึ้นออก
จะแซ่บเด้อเฒ่า
คนก็เฮ็ดไว้มันเหี่ยวๆตากให้มันเหี่ยวก่อนจักหน่อย
ตากต้องก็ได้
ยามบ่ายๆจังค่อย คั่น คั่นเลยบ่ได้มันสอ
ผมเฮ็ดบ่ดีติมันแซ่บมันจิ๋วแฮง
มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิผักมันสิหักหวายนะ ต้องให้ผักมันเหี่ยวลงจักหน่อย มีคนตัวไหน อิ่มไหม แซ่บไหม มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจซื้อผักซอยพ่อใหญ่ค่ะมื้อ <laughs> 10 บาทก็ได้หลายอยู่โยกโชยเบิ่งเจ้า นี่ค่ะกำบักใหญ่อยู่ค่ะ10 บาท 10 บาทซื้อ50 บาทเสียไว้เฮ็ดสมผักค่ะเฮ็ดผักดอง ขอบคุณโครงการโคชานาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ค่อยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ